มาต่อด้วยการบ้านกันนะคะวันนี้นะคะ อ่าการบ้านเรื่องของสระอูสระอูนี้นะคะ คุณครูจะให้พวกหนูนะคะ แก้ตัวใหม่นะสำหรับคนที่ได้ลบเขียนในเรื่องของสระอีมาแล้วนะคะ รอบนี้เอาให้สวยๆเลยนะคะลูกแล้วก็ทำให้ถูกต้องนะคะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะคะทำหลายรอบอ่าถ้าไม่สวยคุณครูไม่ตรวจให้นะคะอ่าต้องเขียนสวยตั้งแต่วันที่เลยนะคะ เริ่มต้นเลยค่ะนะคะ การบ้านนะคะ วันศุกร์ที่สองเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะคำสั่งบอกว่าจงเขียนคำที่มีสระ อูสระอูอยู่ใต้บรรทัดนะคะ อย่าลืมใช้ไม้บรรทัดฝึกการขีดเส้นใต้ค่ะ อ่ะทีนี้มาดูคำแรกนะคะ คุณครูกำหนดให้นะคะคำนี้คำว่าอะไรคะ อ่านเขียนให้ถูกค่ะสะกดให้เป็นคำนี้อ่านว่าอะไรคะ คนเก่งลองสะกดดูซิอ่ะพร้อมคุณครูนะคะ พออุนอ คุณคุณอะไรคะลูกคุณอะไรที่กำลังสอนอยู่เนี่ย คุณอะไรเอ่ยมีสระอูนะคะเขียนให้ถูกค่ะคำนี้อ่านว่าคุณคุณอะไรคะลูกคุณครู นะคะเห็นไหมคะมีสระอูคอรออูครูคุณครูอ่า ทีนี้ได้ละข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะคะปรอะประประอะไรเอ่ยประอะไรคะที่เราเข้าบ้านมาเข้าห้องมาจะต้องมีอะไรคะ ถ้าไม่เปิดเข้าบ้านไม่ได้นะคะประอะไรเอ่ย ประตูตออูตู นะคะเห็นไหมคะได้สองคำแล้วนะคะอ่ะข้อที่สามนะคะข้อที่สี่ข้อที่ห้าเรียงกันลงมานะคะพอเสร็จข้อที่ห้าแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะคุณครูบอกว่ามาต่อข้อที่หกที่ขวามือของเรานะคะนี่คือก็คือฝั่งขวามีเพื่อนหลายคนเลยค่ะเขียนยาวกันลงมาเลยนะคะคุณครูก็บอกผู้ปกครองให้ลบเขียนใหม่เลยค่ะไม่เอาค่ะเขียนให้เป็นระเบียบนะคะอ่าแล้วก็ข้อหนึ่งก็ต้องตรงกับข้อหกด้วยนะคะอ่าทีทีนี้มาดู ฝั่งทางขวามือของเรานะคะเริ่มต้นจากข้อหกนะคะทีนี้คุณครูก็ให้พวกหนูหาคำที่มีสระอูที่อยู่ข้างหน้าอย่างเช่นคำที่หกคำว่าชาอะไรล่ะ ชาบูได้ไหม ไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ข้างหลังนะคะชามันอยู่ข้างหลังก็ต้องเป็นอะไรคะลูกเป็นอะไรเอ่ย บูชานะคะลูกบูชาเห็นไหมคะ ข้างหน้ากับข้างหลังนะคะ ดูนะคะ คุณครูกำหนดนะคะ ฝั่งทางซ้ายมือนะคะกำหนดมาให้ข้างหน้าแล้วให้พวกหนูหาคำมาเติมด้านหลัง ส่วนข้อที่หกถึงข้อที่สิบหาคำมาเติมด้านหน้า แต่ต้องเป็นสระอูเท่านั้น เสร็จแล้วนะคะ พวกหนูชอบคำไหนที่สุดในสิบคำนี้ เหมือนเดิมนะคะนำมาแต่งประโยค วาดภาพเด็กๆตรงนี้นะคะลูก วาดภาพเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีถ้าอยากได้ยอดเยี่ยมนะคะ เต็มสิบแล้วก็เขียนชื่อข้างล่างด้วยบรรทัดสุดท้ายนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ชื่อพวกหนูนะคะ เด็กหญิงเด็กชายอะไรเอ่ยนะคะ บางคนนะเขียนมานะคะวาดรูปก็สวยแต่ไม่ยอมระบายสีคุณครูไม่อยากจะให้คะแนนเลยนะคะ อยู่ที่บ้านไม่มีสีเหรอจ๊ะ อืมคนไหนไม่มีสียกมือขึ้น ก็ต้องไปซื้อนะคะลูกนะหรือไม่ก็มาหาเก็บเอาที่โรงเรียนคุณครูเก็บใส่ตะกร้าเยอะแยะเลย คนที่ไม่ยอมเก็บสีนะคะ ดังนั้นนะคะฝากไว้เขียนให้สวยนะคะ อ่านให้คล่องทำให้ถูกต้อง วันนี้วันศุกร์แล้วนะนะคะ คุณครูจะขอให้การบ้านภาษาไทยนะคะสองหน้า หน้านี้เขียนลงในสมุดเสร็จแล้วนะคะ อีกหน้าหนึ่งนี่นะคะ อีกหน้าหนึ่งนี่ก็คือคำที่มีสระอูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายลงไลน์ให้ แล้วทีนี้พวกหนูลอกลงไปในสมุดนะคะ ลอกลงไปเสร็จแล้วฝึกอ่านให้คล่อง แล้วค่อยอัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ให้ผู้ปกครองส่งมาให้ดู วันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ มีเวลาเยอะแยะ ไม่ใช่ทำคืนเดียว บางคนทำจนดึกจนดื่น บอกว่าคุณครูให้การบ้านเยอะไม่ใช่นะคะลูก พวกหนูค่อยๆทำนะคะ แล้วก็อ่านให้คล่องคำที่มีสระอูนะคะ กลุ่ม อ่ากลุ่มไหนเนาะได้ไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูขอดูแป๊บหนึ่งอ่ากลุ่ม B ได้ไปแล้วนะคะ เหลือกลุ่ม A ยังไม่ได้ กลุ่ม B จะมีเล่มแล้วนะคะ เล่มแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ กลุ่มกลุ่ม B ได้ไปแล้ว เหลือกลุ่ม A ดังนั้นกลุ่ม B นะคะ เขียนลงไปในนี้ด้วย แล้วก็คัดลงไปในสมุดของเราด้วย ต่อจากการบ้านสระอูนะคะ เสร็จแล้วอัดคลิปนะคะ มาส่งภายในวันเสาร์อาทิตย์นี้ เดี๋ยววันจันทร์เจอกันนะคะ คุณครูจะนัดให้ผู้ปกครองมาเอา เอกสารหนังสือสมุดที่โรงเรียน ผู้ปกครองก็ดูตามช่วงเวลาที่คุณครูกำหนดด้วยนะ มาถึงหน้าโรงเรียนก็ ถ้าจะจอดรถก็ระวังด้วยนะคะ ระวังโดนล็อกล้อนะคะะด้วยความเป็นห่วงจากคุณครูประจำชั้นหนึ่งทับหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเจอกันวันจันทร์นะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆตั้งใจทำงานค่ะ